Bye. สวัสดีสวัสดีเด้อพี่น้องตอนนับเข้าสู่ซองกุ้งเบาะลาวมือนี้ก็พากันลุยแต่เศร้าผักมันเด้อพี่น้องผักมันตากนี่กันนักสาวผักกะลุยมเม,มื่อคนะืนนี้จนสิเ11โมงรู้ไหมเนาะก็ยังบ่แล้วเลยมาลุยกันแต่เศร้าวัน ในห,หนึ่งมาลายดอก<ะ>ผักละกระตากส่วนหนึ่งกะตากอยู่หนองเนะาะกับผู้นี้มีบอรีบกุ้งกาสิไปเชนโนเนาะไปสอยเวียกอ่าขื่นเฮินไม่ปลาอ้นน้อยขื่นแกำลังเต็มตัวเต็มเกลือนเต็มของแล้วแล้วเนาะ เบิงด้านนอกเนาะด้านนอกกระจากแห่งไปน,น,นั่ม่ปิตาสาคนเกาสลีออกเดนนินทางปิตเสาเลยเนาะปิตาสาวเด้เหมือนไหนไปเรียนต่อเลยไปซีโน่ไปนล้งเอ้ย สบายดีเนาะสบายดีตอนเช้าใช่อหมกับวันนี้พากันลุยตะเช้าการพักแต่เมื่อคืนนี้มาแล้วมาเป็นตอนเช้าต่อพักตอนเช้าเลยฝากพอแล้วเมื่อใดก็สิเมื่อเช้านอนใช่เนาะกับไปซอยงานคืนที่อุ่นน้อยกายอุ่นอุ่นน้อยโทรบอกแต่บางทีเศร้าหานะเป็นสีเศร้าหามาให้ได้เด้ออย่าปะอย่าถิ่มเนะเฮ้ไปทางทางอโนนทางชามิงแต่ว่า ทางนี้กะคาเวียดพี่น้องเอ้แกดิได้ไปคนเดียวเนาะแม่อะไรกูแกดิฉได้ไปคนเดียวเพราะว่าสามีกะคาเวียดต้องได้เบิ่งสิว่าได้ไปแม่นมันเบิ่งอย่างนี้นะเผามันว่ามบิ้งนีใส่เผาเนี่งัวกินแม่กินพี่น้องเอ้กันปะกัดแต่ก็ส่วนในซอยแม่กะข้าดองใส่ขุดมันต่อขุดก้นจากบ้านตรงนี้แากลายไปมันยังไงคพับก็กูแกว่าได้ข้าวดองจากใส่ใช่ไหมทำงานอันน้อยเป็นมืออื่นงานเนาะทำมาต้องเมื่อแต่มื้อนี้เมื่อซอยกันพี่น้องเองอ่ะพี่น้องเห็ดเยอะกน เสาว่านอนหน่อยหน่อยแค่เอ๋ก็เอ๋ก็เอ๋มันไดโนเสาร์ที่ชวนแม่ไปสืบทานมาใส่ทานไดโนเสาร์เมืดอันนี้ลูกลูกเหมันบ่สวัสดีสวัสดีเด้อลุงป้าอากาศหนาวไลยทั้งบ้านเนาะเดี๋ยวได้ลูก

ขึ S <S <S น้นนะสบายดีครับสบายดีพี <S <S ่น้องสบายดีหลัดเซาชามิงกระต่างมันไปนำลกะขายของกะไซเบิงไปนำแถบนี้งอควายหลายพี่น้องเพราะว่าลงไปนิดหนึ่งกกแมนาห้หน้าตะกาเนาะก็เลยขึ้นมากเลย ฮัลโหลชาวต่างชาติอยึงก็ต้องแล้วเนาะหนึ่งต be ัวได้แล <änder> <itch assessment> ้วฮัลโหซอมิงก์ยังบ่ฮันเปิดจะน่าต่างชาติเปิดเนาะช่วงนี้อาการหนาวกะบ่ค่อยได้เปิดรัดเสาบ้านได้ลายซิมีลูกค้ามากกะประมาณตอนเที่ยงบ่ายๆเนาะอากาศแบบเริ่มฮอนตอนนี้ก็ซอยทางนี้ไปก่อน

เปิดไทยดก็ไทยตัอันนี้จะเช็คปุเปิด ม่นี่เนี่ยนี่มันตอรสลายเดือนนาะลายเดือนมันเก็บเขาเลยตัดมันอยมันทีนาไล้เปเลยบริบมันไทเลาเก็บรูอะไรเย่มันเนาะ ตากมันตากยังกันแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็เปิดห้านพี่น้องเปิดห้านแล้วเรียบร้อยทางน้ำบักกูมึงกําลังเตรียมเครื่องเตรียมของสิไปซิโนเลยตอนนี้ก็สวยเติบแล้วเนาะหางกัแล้วเวียกตากมันพี่น้องน้าหนุ่ยยแล้ววะเราจะไปยี่พี่น้องเราไปหลบหลูกบ้านพ่อ คนกินดื่อไนีาก็หนาวๆเนาะอากาศเย็นแมนเชืเ่อ,อนุ่นกับแมวแมวเหมียวอ่ะยังมีหมูไปหนอ่เอ้ยลินกับแมวแล้วจ <c ười> ะไปแล้วใส่หมวกกันหนอกลมช่วงนี้อากาศสุดก็ชัยบบนะลมแห้งนะ เสร็จแล้วมาเสร็จแล้วเ็แล้วล่ะัมิงไม่ได้ไปน้ำอะไไม่อยากให้ชัมิงไปนาแต่ว่าพอดีน้องนนบสบายเป็นไข่ไปเนาะนนบสบายแม่ะแต้าอย่างเงี้ยม่ไปคนเดียวไปกับมืออื่นกับมืองานเนาะมืออื่นกับมือช่าคันว่าบันนีกับตะแลงมาคันว่าข้าวจะเป็นเงื่อน จุดในไฮบังกรุ่นไปคนยาวกรรมาเรวิแรงงานมีโอกาสจะไปจุดพาะน้องนนท์ไปเยี่ยมยามเด้อกูวันนี้ยังหน่อยเคนกระทำหาน้องนนท์อยู่เนาะกูได้ถอดโนอะไรกระทำเนาพานนมานับเยอะกินอดล้านี่เป็นบาอะไรนนังเบอสบายเพราเราเดนไปยังพาไปในต่างประเทมแล้วอาการน้ำแล้วพอแล้วเวิแรงงานเมื่อติพากันไปลินหอยแม่ก็ยังสิลงไปหยาดแม่เท่าอยู่ยังเสียวสีเขาสีน้ำไปหาแม่เท่าเนาะ เอาพี่น้องเอ้คลิปนี้ก็จะได้ขอลาเพื่อนสนิทน้องคลิปหน้าพ่อกันใหม่พี่น้องไปพ่อกันอยู่เชโนเนาะขอเชโนดูตัวที่เชียร์ภาพบรรยากาศใหเถองเนาะบนเรือพายตอนจะท้าได้พี่น้องเพราะว่ามันกับลมแรงพี่น้องมันยากอันตรายก็เลยว่าจะไปถ่ายคลิปที่สองอยู่เชโนเลยเนาะคลิปนี้ก็ได้ขอลายเพื่อนสนิทขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้องที่ติดตามแลครับชมทางช่องกุ้งปลาลามาตลอดพี่น้องคลิปหน้าพ่อกันใหม่พี่น้องสวัสดี